สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้ปามาพ้อห่านครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่แปลงหญ้าแพงโกล่ามันมีหญ้าปน นี่มันจะกินเม็ดหญ้าครับ เม็ดหญ้าแผ่นดินเย็น นี่หญ้าธรรมชาติ แล้วมันก็จะกินไปขี้ไป กินไปขี้ไปครับ พูดละ จะต้องไปดักไว้ครับ จะปล่อยให้มันกินหญ้าแพงโกล่ากัน มันจะไปกินข้าว <laughs> เอ้ย เอ้ย แกหันเข้าไปได้ ตัวที่กินหญ้าก็มีอยู่ครับ แต่บางตัวมันจะกินแต่ข้าว เดี๋ยวเราเก็บข้าวออกกัน ก็ปล่อยมันใส่กินเม็ดข้าวที่ตกครับ มีนักอยู่ ตัวที่กินหญ้าก็กินหญ้า จะมีห่านตัวผู้สีเทาครับ มันจะปาหมู่มันไปกินข้าว กินหญ้า ตัวที่กินเม็ดก็กินเม็ดหญ้าไป บางตัวก็กินหญ้าแพงโกล่าที่มันเป็นยอดอ่อนครับ มักขนาดนี่ สองตัวนี้ครับนี่ กินยอดอ่อน ถ้าปล่อยให้มันลง ถึงวันนี้จะหมดเลยครับ หญ้าแพงโกล่าจะบ่มีเลย ยอดอ่อนจะบ่ปงขึ้นมาเลยครับ มันจะกินหมดเลย อันนี้มันมันนานๆปล่อยออกไปครับ ตัวนี้เกี่ยวเข้า ก็เลยต้องปล่อยมันกินหญ้าไปก่อน เดี๋ยวเราเก็บข้าวออกครับ สักหกเจ็ดวัน ปล่อยมันใส่กินเม็ดข้าวที่ตก ช่วงนี้จะกักครับ กักไว้ในเล้า บางตัวก็กินหญ้าดีนะ กินหญ้าเร็วครับ ห่านนี่ มีหกเจ็ดตัวครับ เอาเลี้ยงอยู่บ้าน กินหญ้าอยู่บ้านมั้ง หญ้านี่ตายหมดครับ <laughs> หญ้าที่อยู่ในบ้าน เดี๋ยววันหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็จะเอาขนมาไว้สวนหมดเลยครับ ปล่อยมันลงกินหญ้า กินบ่ค่อยเลือกแต่ได้ครับห่าน ก็แค่มีหญ้ากับมีข้าวมีข้าวโพดอะไรอย่างก็ได้ เลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ <laughs> ขี้มันก็เหมือนขี้งัวขี้ควายเหมือนกันนะ เวลามันขี้ ขวางไว้นี่ไส้เดือนจะชอบครับ เป็นปุ๋ยเหมือนกัน ปล่อยมันกินไปก่อน สละครับ สละหญ้าไปก่อน ดีกว่ามันลงเข้าครับ แน่ๆๆตัวนี้ครับ นี่ตัวผู้นี่ มันเป็นจ่า พอมันกินหญ้ากุงคอมันครับ ปากมันนี่เหมือนกรรไกรเลย จะมีเขี้ยวเป็นซี่ๆอยู่ ตรงปากมัน บรรยากาศหนาวแล้วครับ ช่วงนี้ ตอนนี้นี่เย็นเลย มีลมมาก็เย็นแล้วครับ ค่ำน้อยก็จะมีน้ำค้างลงแล้ว มีเหมยลง ไอ้ตัวคอยาวๆนี่แหละ จ่าฝูงครับ ในชุดนี้จะมีตัวผู้อยู่สองตัวครับ มีตัวสีเทานี่แล้วก็ตัวสีขาวนี่ครับ คอยาวๆเลยเปิ้นนี่ ถ้าบ่เกิก เข้านี่ก็ปล่อยมันลงกินหญ้าครับ มันก็บ่สนใจนะ เข้า แต่นี่มันหันเข้าเปลือกเข้าสุก ขำต้นครับ มันรู้จักนะ ตอนเข้าบ่แก่มันก็บ่กินนะครับ มันจะกินเฉพาะข้าวแก่ๆเหลืองๆ ปล่อยมันกินไป แต่ถ้ามันอิ่มมันก็จะเดินปิกกันคนเดียวครับ มันจะชอบกินเม็ดหญ้า แผ่นดินเย็น หญ้าธรรมชาตินะ จะหูดกินหูดกินครับนั่น กินเสร็จมันก็เป็นตัวกระจายครับ ตัวกระจายหญ้า เอาหญ้าไปแพร่ทางอื่น ก็ช่วยปลูกหญ้าไปในตัวครับห่าน ตัวนี้ตัวแม่ครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันกิน ข้าวเปลือก สักเดือนสองเดือนครับ น่าจะเริ่มไข่กันละ เพราะว่าช่วงนี้มันได้กินบ่ค่อยอิ่มครับ แล้วก็กินของที่มันบ่ค่อยมีวิตามินเท่าใด ถ้าได้กินข้าวโพดครับเน้นๆนี่ จะไข่ดีอยู่นะ ห่าน แม่ตัวหนึ่งก็จะไข่ประมาณ หกเจ็ดแปดแก่นราวๆนี้ครับ จะไข่ประมาณนี้ แต่ไข่มันจะแก่นใหญ่ครับ ไข่มันก็จะมีไข่แดง ใหญ่กว่าไข่ขาว น่าจะปิกละ เวลามันฟักก็จะฟักอยู่ประมาณ หนึ่งเดือนครับ โดยประมาณ ที่หันแผลยุบๆนี่เมื่อก่อนผมเลี้ยงอยู่สี่ตัวครับอ้ายผมซื้อมาให้ ประคบประหงมอย่างดีครับ ชุดแรกลูกมันชุดแรกนี่บ่ค่อยใหญ่ครับส่วนใหญ่แล้วจะตาย พอใหญ่เอาชุดสองชุดสามครับ เพราะว่า ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเริ่มมีอายุครับ น้ำเจือแล้วก็ไข่มันแข็งแรง ตอนนี้ชุดนั้นนี่ตายไปหมดแล้วครับชุดเก่าแก่ ตายคนเดียวพ่อง แล้วก็มีงูครับมีงูเข้ามากิน มีปีนี้งูมาเข้ามา ปีแล้วครับงูเข้ามาสองตัว เป็นงูเหลือมครับ เข้ามากินมัน ช่วงหน้าฝน พอมันกินหญ้ากับม่วนไปอย่างครับแต่มันลงจะกินข้าวอย่างเดียวเลย <laughs> ไป ตอนมันฮ้องอ้อกันนี่แสบแก้วหูเลยนะ ไป <laughs> ลึกครับลึก <laughs> กินหญ้าเริ่มหนักละ กุงคอบนหมดละ อันนั้นนั่นนั่นนั่น <laughs> ไป เพลินครับ <laughs> พอห่านกินหญ้านี่ เป็นผักเป็นไม้มันก็กินครับ บางทีปลูกผักไว้มันก็ไปกินหมดเลย ใบบักเขือ กินหมด บ่เหลือครับ ถ้ามันออกใจจะกินมันกินหมดนะ กินจนสั้นเลยครับ กินจนสั้นจนเตียนเลย จนหมดเลยครับ <laughs> ว่าห่านเนี่ยมันขุดดินด้วยนะ เมื่อก่อนมันจะมีต้นบอนอยู่ตรง คันบ่อครับ คันบ่อปลา ก็มีห่านนี่แหละครับ ช่วยกันขุด <laughs> หน้าฝนมันจะขุดครับ ขุดต้นบอน ขุดออก ขุดออก บอนจนบ่ซิบครับ บอนหายหมดเลย ตายหมดเลย บอน เมื่อก่อนก็กินผักตบชวาครับ ผักตบชวามันอยู่ในบ่อปลานัก ก็ได้ห่านนี่นะครับ ลงไปกินตลอดเลย พอมันขี้ออกมาปุ๊บ ปลาก็กินขี้มันต่อแฮม ห่านมันก็มีประโยชน์ครับ เวลาไผไปไผมามันก็ส่งเสียงนะ ส่งเสียงฮ้อง เสียงดัง น่าจะแหม หกเจ็ดวันมั้งครับ ถึงจะเกี่ยวข้าวหมด แล้วก็จะเริ่มมัดอันที่เกี่ยวข้าวแล้วด้วย น่าจะเริ่มแห้งกัน ถ้าฝนบ่ตกลงมาครับ แหมติดสองติดน่าจะ ได้ปล่อยมันลงกินข้าวพ่อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา บรรยากาศการเล็มหญ้าของห่านมาพอ มาให้พอกันครับ มันกินหญ้าดีครับ นี่ หญ้าหมู่นี้แหละครับ ห่านเป็นตัวกระจายมา เมื่อก่อนมันจะอยู่ ตั้งนอกนะครับ หญ้านี่มันจะอยู่ตั้งนอก นี่ ห่านจะหูดกินเม็ดมันครับ เม็ดมันแก่ๆนี่ห่านจะหูดกินหูดกินเนี่ย มันกินเก่งนะ นี่ครับ มันจะเป็นเม็ดๆนี่ พอมันกินเสร็จ มันก็เดินเข้ามาในแปลงนี่ต่อมากินหญ้าแพงโกล่าต่อ แล้วมันก็ขี้ไว้ แล้วหญ้านี่มันก็เลยออกในแปลงครับ ปนกันหมดเลยเดี๋ยวนี้ แต่งัวควายก็กินอยู่ โอเคครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปครับ อยู่ดีมีสุขครับ สวัสดีครับ